จากคลิป HOG ครั้งที่แล้วนะครับ ที่มีมีดซิลคิคุ XR ที่ด้ามจับเป็น MICATA นะครับ MICATA เนี่ยความจริงแล้วมันไม่ใช่ชื่อวัสดุนะครับ แต่มันเป็นชื่อเครื่องหมายทางการค้าของบริษัท Westinghouse Electric Corporation ครับ ซึ่งมันคือการนำผ้าลินิน ผ้าใบ กระดาษไฟเบอร์กลาสคาร์บอนไฟเบอร์หรือวัสดุอื่นๆนะครับมาอัดด้วยความร้อนเข้ากับซิลิโคนหรือเรซินนะครับซึ่งก่อนที่วัสดุ MICATA เนี่ยจะถูกนำมาใช้ในการผลิตด้ามมีดนะครับเขาถูกใช้ในการทำอย่างอื่นมาก่อน ซึ่งในช่วงแรกเลยเนี่ยวัสดุ MICATA เนี่ยเขาถูกใช้ในการทำฉนวนกันไฟฟ้านะครับแต่ด้วยความที่วัสดุมันแข็งแรงมากเลยเนี่ยแล้วมันก็ทนความร้อนได้สูงด้วย แล้วก็ทนแรงอัดทนแรงดันได้สูงด้วยครับเนี่ยมันก็เลยถูกนำมาใช้ในการทำสะพานหรือท่อหรือสิ่งปลูกสร้างนะครับหลังจากที่เขานำมาทำสิ่งพวกนี้แล้วเนี่ยช่วงนั้นมันยังแข็งแรงมากกว่านั้นอีกเขาก็เลยถึงขั้นว่าไปผลิตเครื่องมือของนักบินอวกาศนะฮะนี่แหละครับ MICATA ความจริงแล้วไม่ใช่วัสดุอย่างที่เราคิดนะครับ แต่เป็นเครื่องหมายทางการค้าของบริษัท Westinghouse Electric Corporation ส่วนท่านใดสนใจที่จะมาชมมีดนะครับ สามารถมาดูได้ที่หน้าร้านของเรานะครับ Valor Tactical Store นะครับ หรือว่าจะเข้าไปดูในเว็บไซต์ Shopee Lazada ได้หมดเลยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม